อ่ะ มาดูลูกนี้กันนะครับ ที่ร้าน ขายทั้งแบตใหม่ มีทั้งแบตมือสองนะครับ อันนี้แบตที่ไหนผมไม่รู้นะครับ อันนี้ ผมได้มา เอาเป็นว่าผมได้มานะครับ จะเอามาทำแบตมือสองนะครับ <coughs> คือแบตประเภทแบบนี้นะครับ แบตประเภทแบบนี้คืออะไรรู้ไหมนี่ตัวนี้เป็นอะไรนะ แบบเติมน้ำใช่ไหมเฮ้ย แบตมันต้องกี่ปีแล้ว 16 เดือน 10 63 63 64 65 66 67 67ก็เท่ากับแบตลูกนี้ 3 ปีแล้ว ถูกไหมครับ แบตลูกนี้ 3 ปี ฟังวิเคราะห์แยกแยะนะครับ อย่าเพิ่ง ไปคิดอะไรที่มันเลยเถิดนะครับ คิดอะไรที่มันเกินนะครับ โอเคฟังนะครับ อันนี้ความรู้ผมจะสอดแทรกไปนะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดตรงๆนะครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปทีละนิดทีละนิดนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่ามันจะมี พวก สายสืบ สายซ่อมแบตด้วยกัน มาสืบว่าผมพูดอะไรเขาจะเก็บข้อมูลเอาไปวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ไปทำ นะครับ ผมก็เลยต้องพูดแบบนี้ แล้วก็ อันนั้นแหละเป็นว่าอย่างนั้น เอารู้กันนะครับ รู้กันนะครับ รู้กัน <coughs> แบตลูกนี้อุ้ยมันต้อง3 ปีแล้วมันหมดอายุ แต่ อะไรครับ แบตประเภทแบบนี้นะครับ ดูแลน้ำกลั่น นะครับ อย่างเดียวกับคนขาย นะครับ นี่เติมน้ำกลั่นมาจากโรงงาน คนขายนะครับ แบตแบบนี้1 เดือนนะครับ ไม่ว่าจะค้างสต็อกกี่เดือนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะค้างสต็อกกี่เดือนก็แล้วแต่ แบตไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆ ไม่ได้เสียทุกวัน โอเคนะครับ คือมันก็ต้องมีบ้างค้างสต็อก แต่ก็ต้องมาดูแลนะครับครบ1 เดือนปั๊บเนี่ยจะต้องแกะซีลพลาสติกออก เพื่อที่จะมา reject ชาร์จให้ลูกค้า เต็มที่เท่าไหร่นะครับ สถานะแบตที่ชาร์จสมบูรณ์ทิ้งไว้ข้ามคืนจะต้องอยู่ที่ 12.5 12.6 12.5 นี่คือว่า ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าให้อยู่ในเลเวล 12.5 แต่ถ้าเป็น 12.6 ปั๊บเนี่ยขึ้นไปเนี่ย แบตประเภทแบบนี้เติมน้ำกรดจากโรงงานเนี่ยเขาจะใส่น้ำกรดมาเข้ม แล้วแผ่นธาตุจะ รับได้กับกรด ประเภทแบบนี้ นะครับ กรดเข้มคือเท่าไหร่กรดเข้มโวลต์มันจะสูงใช่ไหมครับเขาจึงเติมมาน้ำกรดมาเข้มเพื่ออะไรรองรับการ ติดตั้งนะครับ ที่ช้ากว่าแบตเติมกรดหน้าร้านนะครับ โอเคไหมครับ แบตพวกนี้คือเขาเติมกรด ให้เข้มข้นเพื่อดึงสถานะโวลต์ให้มันยืนที่สุด ภายใน 1 เดือนนะครับ ก็ต้องมา reject ชาร์จได้ลูกค้า ลูกค้าก็ต้องผู้บริโภคก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยแบตมันไม่ได้ขายได้ทุกวันนะ แบตมันไม่ได้ขายได้ทุกวัน มันก็ต้องมีบ้างมันต้องมีบ้างค้างอยู่ 2 เดือน 3 เดือน ก็ต้องเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าทางร้านเนี่ยที่คนขายเนี่ยจะดูแลให้ท่านหรือเปล่า แค่นั้นเอง แล้วก็ไปคุยกับทางร้านเอาเองว่าเฮ้ย แบตมีไฟไหมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะค้างมากี่เดือน ก็แล้วแต่แต่ว่าเฮ้ยไฟในแบตเตอรี่ที่ผมจะซื้อเนี่ย มันมีพอที่ผมมันพร้อมใช้งานหรือเปล่า แค่นั้นเอง นะครับ ที่ผมจะสื่ออย่างเงี้ยคือเข้าใจไหม ให้ไป นั่นแหละ ให้ไป ถามให้ไปเช็คดูว่าแบตที่จะซื้อไปเนี่ยมันพร้อมใช้งานไหมนะครับ ไม่รู้ว่าของคุณจะค้างมากี่เดือนก็แล้วแต่ มันจะต้องพร้อมใช้งาน แบบนี้ผมมาทำขายมือสองนะครับ แบตลูกนี้4 ปีไอ้3 ปีแล้วใช่ไหม ผมมาทำขายมือสองได้อีก ผมประกันให้4 เดือน เอ้าเฮ้ยแล้วแบตมันไม่เสียเหรอ แบตมันไม่ได้เสีย นะครับ มันมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างในการดูนะครับ มันต้องเรียน มันต้องมีความรู้ทางด้านนี้นะครับ ถึงจะทำได้นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ คือแบบนี้ แบตแบบไหนทน แบบไหนไม่ทน แต่ถ้าแบตเติมน้ำจากทางร้านเนี่ย คือสถานะโวลต์น่ะ พอเติมเสร็จปั๊บเนี่ย ถ้าแบตใหม่จริงๆคือผลิตแบบ ประมาณเดือนหนึ่งนะ เติมน้ำปั๊บเนี่ย สถานะโวลต์จะคงที่เลย แล้วก็พร้อมใช้งานทันทีนะครับ เพราะความชื้นมันยังไม่มี แต่ถ้าแบตแบบค้างสต็อกแล้วค้างสต็อกแบบที่ไม่ได้เติมน้ำมานะ ค้างสต็อกแต่ค้างสต็อกที่ร้านน่ะ สัก2 เดือน 3 เดือนเนี่ยความชื้นมันเริ่มมี ก็จะต้องมาเติมน้ำกรดปั๊บแล้วก็จะต้องชาร์จเพื่อไล่ความชื้น เพราะไอ้น้ำกรดเนี่ยที่เติมเข้าไปในแบตเตอรี่อ่ะ มันเป็นกลางอยู่แล้วก็คือ 12.6 แต่ความชื้นในแบตเตอรี่อ่ะ มันมีอยู่ไงมันออกไม่หมด แต่ต้องชาร์จไล่ความชื้นมันให้กรดเข้าไปแทนที่ไปซึมอยู่ในแผ่นธาตุอิเล็กตรอนเดินได้สะดวกก็สมบูรณ์แบบ แค่นี้เองครับ เนี่ย ถ้าแบตมันโดนดูแลนะครับ โดยเจ้าของร้านเนี่ย แบตเตอรี่ก็จะยืนนานนะครับ เนี่ยผมทำแบตมือสองขายก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีเทคนิค ความรู้เล็กๆน้อยๆรายละเอียดมาบอก ให้ฟังว่าเฮ้ย มันเป็นแบบนี้นะครับ เข้าใจหน่อย คือ ความรู้เหล่านี้ไม่มีคนคอยมาบอกท่านหรอกครับน้อยคนนะครับ มันเสี่ยงสูง <laughs> เข้าใจนะครับ มันมีความเสี่ยงสูงต่ออันตรายหลายหลายอย่างนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยผมพูดไม่ได้ แต่ผมก็มีอะไรผมก็จะบอกเท่าที่ผมบอกได้แล้วกัน โอเคนะครับ รู้นะครับ ไม่ต้องว่าอะไรมากมาย โอเค เท่าที่รู้ คือแบตพวกนี้ก็จะยืนโวลต์อยู่ที่ เนี่ยนะจากโรงงานนะ ถ้าแบตแบบชาร์จเต็มที่เลยอ่ะจะอยู่ 12.6 12.7 12.8 เติมน้ำมาจากบริษัท ถ้าแบตที่ เติมน้ำจากทางร้าน สถานะโวลต์จะอยู่ที่ประมาณ 12.6 หรือ 12.5 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เอาคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้เอาคร่าวๆแล้วก็แบตที่ แบตอีกประเภทหนึ่ง ที่ไม่มีมือหมุนเนี่ยครับเขาเรียกแบตพร้อมใช้งานคือ SMF คือ maintenance field Maintenance คือไม่ต้องดูแลอะไรเลยใช้อย่างเดียว มันจะมีอายุของมัน คือนั่นค่ากรด ค่าน้ำกรดก็จะสูงเหมือนกัน เพื่อดูแลสถานะโวลต์ภายใน 1 เดือนเนี่ย ให้มันยืนอยู่ได้นะครับ ให้มันยืนอยู่ได้ก่อนที่จะขายนะครับ แต่ถ้าเลยเดือนไปแล้วก็ต้องมา reject ชาร์จให้ลูกค้า ซีลพลาสติกไม่ต้องไปสนใจครับว่าทางร้านจะแกะไม่แกะนะครับ เขาดูแลให้ท่าน โอเคนะครับ